กลับมาพบกับห้องเรียนครูนีมอีกแล้วนะคะ ไปเจอกับครูนีมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูนีมอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 เรื่องเปล่งประกาย หนูน้อยน่ารัก ถ้าเด็กๆอยาก เป็นหนูน้อยน่ารัก เด็กๆต้องทำอย่างไรบ้างคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
หนูน้อยน่ารักต้องมีมารยาทในการฟัง มารยาทในการส่งของรับของ มารยาทในการทำความเคารพ มารยาทในการแต่งกาย และมารยาทในการพูดคุยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเป็นหนูน้อยมีมารยาท ใครๆก็รักเด็กๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเป็นหนูน้อยน่ารักต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูมารยาทของหนูน้อยน่ารักกันเลยนะคะ มารยาทในการทำความเคารพ เด็กๆต้องรู้จักการทำความเคารพนอบน้อมผู้ใหญ่ โดยการยกมือไหว้ การไหว้โดยการพนมมือสองข้างไว้ตรงกลางอก ยืนขาชิด และ ก้มหัวลงเล็กน้อย ผู้ชายกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ผู้หญิงกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ มารยาทในการฟัง เด็กๆควรเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ไม่พูดแซงผู้พูดขณะพูด หรือคุยเล่นกันขณะที่ผู้พูดกำลังพูด เช่น การฟังนิทาน เด็กๆควรตั้งใจฟังนะคะ มารยาทในการพูด เด็กๆควรมีมารยาทในการพูด เด็กผู้ชายควรลงท้ายด้วยคำว่าครับ เด็กผู้หญิงควรลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ เช่น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ มารยาทในการรับหรือส่งของ เด็กๆควรรับหรือส่งของด้วยมือทั้งสองข้าง ถ้ารับของจากผู้ใหญ่ควรน้อมตัวลงเล็กน้อยเพื่อแสดงความนอบน้อมถ่อมตน เมื่อรับของแล้วควรพูดว่าขอบคุณครับ หรือขอบคุณค่ะ มารยาทด้านการแต่งกาย เด็กๆควรแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสมกับกาลเทศะและสถานที่ที่ไป เช่น มาโรงเรียนก็ควรแต่งกายด้วยชุดนักเรียนที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน การไปทำบุญที่วัดก็ควรจะใส่ชุดให้ถูกต้องเหมาะสม สุภาพเรียบร้อย เพื่อให้เหมาะสมกับสถานที่ที่ไปนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆต้องน่ารักทั้งการพูด การฟัง การทำความเคารพผู้ใหญ่ การรับของ การส่งของ รวมทั้งการแต่งกายด้วยนะคะ เด็กๆควรนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย